เรามาตามรอยพีชอีทแหลกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเต็มร้านนี้
อืม
เดี๋ยวบีบมะนาวก่อนนะคะชอบเปรี้ยว
บีบมะนาวก่อนบีบมะนาวก่อน วันนี้ชุดบีบีก็เปรี้ยวนะครับ
ถึงแล้วค่ะ นี่ร้านบะหมี่หน่อยอร่อยนะคะ เราก็มาตามรอย <laughs> เรามาตามรอยพีชอีทแหลกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเต็มร้านนี้เป็นอะไรที่ชอบอยู่แล้ว ชอบกินบะหมี่อยู่แล้วนะคะ ก็นี่เลย มีบะหมี่เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะให้ดูเมนูด้วย แล้วก็เจอพี่เจ้าของร้านพอดีนะคะ
อ่า
เราเหมา ทั้งแถบเลยนะ อยากกินอยากกินปะปะปะ
มีทั้งข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบบะหมี่นะครับ ไปไปไป
ดูหมูกรอบสิ แบบ
นะครับ
สิ่งที่เราชอบเลย
โอ้โห เบอร์สามอร่อยมาก
ได้หนูอยากกินบะหมี่ด้วยอันนี้เบอร์3คืออะไรอันนี้เหรอคะ
อื
รวมมิตรใส่ทุกอย่างเลย
ม
กิน2จาน อันนี้มีบะหมี่แล้วงั้นเอาเป็นข้าวหมูแดงของหนูดีกว่า ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
เกี๊ยวกุ้งน้ำ
ได้เลยเอาเกี๊ยวกุ้งน้ำมาค่ะแล้วก็ปอเปี๊ยะทอด
โอเค
โอเคเมื่อกี้ก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งที่เราสั่งพี่เขาบอกว่า
<laughs>
พี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าเบอร์3นะคะทุกคนก็คือเป็นอะไรนะ signature หรอ
signature
ขอโทษค่ะ <laughs> เป็น signature นะคะที่ต้องสั่งนะคะก็คือเป็นบะหมี่คือจริงๆอะมองไม่เห็นบะหมี่เลยเกี๊ยวเยอะมากแบบว่าน่าอร่อยมากนะคะก็สั่งไปแล้ว2ที่แล้วก็ <laughs> เกี๊ยวน้ำ1ที่แล้วก็จะมีข้าวหมูแดงหมูกรอบตามนี้ด้วยนะแอมก็สั่งเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบไปอีก1ปอเปี๊ยะทอดไปอีก1นะคะก็เดี๋ยวไปดูกันคือที่มาร้านเนี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าเรามาตามรอยนะคะพีชอีทแหลกเพราะว่าเขาบอกว่ามาร้านนี้
โอเค
มากินนะเขามาถ่ายกินไปแต่ก่อนที่เขาจะมาถ่ายที่เนี่ยเขามาบวชใช่ปะ
ใช่
นางมาบวชแล้วนางก็สั่งแบบ แอปอะค่ะแบบมอเตอร์ไซค์วิ่งไปอะที่ร้านเนี้ยกินติดต่อกัน11วันเราก็เลยต้องมาลองค่ะมาหัวหินครั้งนี้พาเพื่อนมาลองเต็มเลย
อ่า
นะ <laughs> อันนี้ช่องอะไรนะช่องยูทูบเบอร์
ช่องยูทูบ
<laughs> เราก็
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวรอให้เพื่อนฝากเดี๋ยวรอให้เพื่อนแบบเปิดก่อนนะ
ยุบแล้ว
ฝากช่องหน่อยครับโค้ชมิ้นครับ
ช่องยูทูบเบอร์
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 ปิดไปแล้ว
ปิดแล้วด้วย
เปิดวันละ2 ชั่วโมง
โอเค อ๋อมีเวลาเปิดปิด
ได้เลยเดี๋ยวอาหารมาแล้วถ่ายให้ดูอีกทีนึงค่ะ
โอ้โหได้เสียงมาก อ่า
มาแล้วอันนี้เบอร์3นะคะ recommend เลยนะคะว่าจะต้องสั่งนะคะในนี้ก็คือที่ดูจากหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับต้มยำนะต้มยำแห้งโอ้ไข่ยางมะตูมมีใส่พริกเผาเขาปรุงมาให้ก็คือใส่เครื่องปรุงมาให้แล้วนะอ่ะแล้วก็มีมะนาวมาให้มะนาวก็คือแบบเขาว่าให้เรากินเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยกินบะหมี่
อืมจ้ะเอาแบบนั้นเลย
ไม่มีใครเบรกเลยนะมะนาวก็บีบเข้าไปนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเกี๊ยวกุ้งนะคะเกี๊ยวน้ำที่กุ้งเด้งมากนะคะยังไม่ได้กินก็รู้ว่าเด้งแน่ๆอะไรอย่างนี้
อ่า แค่ดูแล้วแค่ดูก็รู้แล้วว่าเด้ง
นะใหญ่มากใช่ เดี๋ยวเรา
เด้งยังไงคะเด้งยังไงคะเด้งให้ดูหน่อย
คนหลังเด้งนะคนหน้า
ในจอเด้งแล้วเมื่อกี้อ่า
โอเคแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบ เออโอเคเดี๋ยวเราจะกินให้หมดเลย ค่ะอ่ะมาเริ่ม ไม่ต้องปรุงเลย
เอาลองชิมก่อนลองชิมแบบไม่ปรุงก่อน
ชิมอันไหนดีเดี๋ยวบีบมะนาวก่อนนะคะชอบเปรี้ยว
อ่าบีบมะนาวก่อนบีบมะนาวก่อน
อืมแค่เห็นมะนาวก็
วันนี้ วันนี้ชุดบีบีก็เปรี้ยวนะครับ
วันนี้ชุดบีบีก็เปรี้ยวนะครับ
เนี่ยดูสิเส้นชอบมากเลยดูเส้นดูเส้น
อ่าลองดูสิดูเส้นหน่อยดูเส้นหน่อย
ต้องยกไหมยกให้ไหม
โอ้โหดูเส้นหน่อยครับ โอ้เส้นเขาแบบเล็กๆเนาะพอดีพอดี
โอ้ย จริงๆยังไม่หิวพอเห็นเส้นแล้วหิวเลย
อืม
อืม
เป็นไงต่างจากบะหมี่ที่เคยกินไหม
ใช่อันเนี้ยถึงเขาถึงได้ตั้งชื่อว่า บะหมี่หน่อยอร่อย
อืมบะหมี่หน่อยอร่อยแน่
เออคือเส้นมันเล็กแล้วมันก็ไม่เละ บะหมี่อร่อยมากจริงๆอืม อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมหมูกรอบกันก่อน
อ่าลอง โอเคไป
อืม กรอบแล้วก็มี ไขมันให้เราเคี้ยวให้เรากินด้วย อืม เดี๋ยวลองเคี้ยว
หมูกรอบแบบกรอบกรอบเลยใช่ไหม
อืมขอลองเกี๊ยวหมูก่อน นี่เกี๊ยวหมูหรือเกี๊ยวปลาไม่รู้ อืมเกี๊ยวหมู อืม เดี๋ยวต่อไปขอลองชิมอันนี้ข้าวหมูแดงหมูกรอบค่ะ
อ่าไปข้าวหมูแดงหมูกรอบ
แบบยังไม่ต้องราดน้ำนะคะ คำใหญ่ๆ อืม
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ดี หมูแดงนุ่มมากหมูแดงนุ่มมากแล้วก็น้ำราดไม่หวานเกินไปอร่อยค่ะ
โอเค
อืม
มาปิดท้ายครับนี่
ทำไมรีบไม่ปิดท้ายตั้งหิว
เกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้ง
ตั้งหิว
เมนูที่สาม
เดี๋ยวถ่ายอันนี้อีกนิดนึงชิมอันนี้ให้อีกนิดนึงเพราะว่า
อ่า
ตากล้องไม่ไหวแล้ว น้ำลายยืดแล้วตอนนี้ ทั้งตัว อืม จริงๆพี่มิ้นกินค่ะ
อ่ะให้พี่มิ้นลองให้พี่มิ้นลอง
พี่มิ้นลองไหม อืม อืม
ดี
ไป
สั่งอะไรไปครับ
สั่งปอเปี๊ยะไปแต่เราอิ่มแล้ว <laughs> ดูดิ
นี่ครับเขาเรียกว่าสั่งตอนหิว
อิ่มแล้วว่าแล้วก็สั่งบะหมี่ไปอีกหนึ่งแล้วก็เบนซ์สั่งข้าวหน้าเป็ดไปอีกหนึ่ง แต่ว่าข้าวหน้าเป็ดเบนซ์กินหมดบะหมี่เดี๋ยวแบ่งกับพี่มิ้นแต่ว่า เอ้า ไม่ได้ ไม่ได้
<laughs> พูดไม่ถามเพื่อนเลย
เมื่อกี้บอกพี่มิ้นบอกว่าอยากกินบะหมี่เราสั่งให้แล้ว
<laughs>
นี่
นี่เดี๋ยว
เรากินไม่ไหวแล้วนะคะก็ให้เบนซ์กินไปนะคะนางยังสู้นางยังสู้ส่วนนี้นักรบสองคน <laughs> ดู
เมนูอะไรครับคุณซันนี่
อ่ะ นี่อันนี้เกี๊ยวน้ำชามที่สองนะอย่าว่าไป ว่าไป
เดี๋ยว
โอ
เขาหาว่าเรามาไม่ถึงเพราะว่าร้านเขามีทั้ง
้
ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบบะหมี่แล้วก็มีข้าวหน้าเป็ดเราต้องลองให้หมด
อ่ะ มีข้าวหน้าเป็ดอ่ะขอดูหน่อย
เราต้องลองให้ครบทุกอย่าง
นี่ต้องลองให้ครบทุกอย่างนะคะแล้วก็
อ่า
บะหมี่เบอร์3ก็ยังอยู่แต่ว่ามาแบบน้ำ
แอมมี่ไม่กินเราต้องรับจบ
ไม่เป็นไร
โอ้โหดูลูกชิ้นดิที่รัก เหมือนลูกชิ้นปลาหมึก
ใช่เพราะว่าลูกชิ้นเขาเด้งมากเขาบอกว่าไม่มีแป้งใช่ไหมเขาบอกไม่มีแป้ง
ใช่ มันเหมือนปลาหมึกอ่ะเคี้ยวไปเป็นหนุบๆนี่ครับ
อืม
กินต้มยำต้องมีไข่ยางมะตูม
เกี๊ยวจุก นักสู้สองคน น้ำเป็นไงมั่งคะ ระหว่างน้ำกับแห้งชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบแห้งมากกว่า
โค้ชเบนซ์บอกว่าชอบแห้งมากกว่า แอมก็คิดว่าแห้งน่าจะอร่อยกว่า เพราะเราเป็นสายแบบ healthy lean lean น้ำแห้ง รสชาติมันจะเข้มข้นกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นแห้งอะค่ะ
อ่า
โอเค อิ่มแล้ว อิ่มแบบพุงแน่นเลยนะคะ ก็คือกินกันไปจุกๆนะ แต่เมื่อกี้นี้ก็แนะนำค่ะ ใครที่มาหัวหินแวะมาที่ร้านหน่อยอร่อยได้เลย
ใช่ครับร้านหน่อยอร่อยนะอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนเทศบาลหัวหินนะครับนี่เลยโรงเรียนอยู่ตรงนี้ร้านหน่อยอยู่หน้าโรงเรียนนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนเลยอยู่เยื้องๆกันเลยนะครับใครที่มาไม่ถูกเดี๋ยวจะแปะลิงก์ Google Map ไว้ให้นะครับ
เอาเป็นว่าใครมาแวะมาชิมกันไม่ผิดหวังแน่นอนคือเส้นบะหมี่
ครับ นี่มาตรงนี้ก่อนครับใจเย็นครับ
<laughs> เส้นบะหมี่เขาอร่อยจริงๆ
อ่ะ
เป็นแบบ
โอเค
ใครที่ชอบกินบะหมี่
เดี๋ยวเอาปิดให้จบก่อนปิดให้จบก่อน
ใครที่ <laughs> ใครที่ชอบกินบะหมี่ต้องมา
<laughs> อย่าเพิ่งเดินรีบเดิน เออ ครับผม
ที่เด็ดแน่ๆนะคะ
โอเค
โอเคไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามไว้นะคะ กด Subscribe กดทุกอย่างนะคะ ที่จะได้เห็นเราในคลิปต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้แอมมี่กับเบนในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปกินที่ไหนต่อฝากติดตามนะครับแอมมี่ฟิตติดกินแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับ